นางอุไรปัญญาสิทธิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี เปิดโครงการอบรมการช่วยฟื้นคืนชีพพื้นฐาน และการใช้เครื่องกระตุกไฟฟ้าอัตโนมัติค่ะ หรือว่า AED ซึ่งเป็นการขยายผลจากการอบรมโครงการ 1 โรงเรียน 1 ครูอนามัย สู่ครูและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาทุกคน พร้อมครูประจำชั้น ในคาบเรียนที่ 7-8 วันละ 250 คน โดยทีมวิทยากรเชี่ยวชาญเฉพาะทาง โครงการหมออ่วมช่วยชีวิต 2023 จากโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อให้นักเรียนและครูมีความรู้พื้นฐานในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แก่ผู้ประสบอันตรายในภาวะฉุกเฉินอย่างถูกต้องค่ะ และก็ทันท่วงที ซึ่งจะส่งผลให้ผู้บาดเจ็บมีโอกาสรอด และสามารถกลับเข้ามาปฏิบัติงานได้เป็นปกติค่ะ
การฝึกปฏิบัติเสมือนจริงใช้เวลา 22 วันครับ ซึ่งวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจะให้ความรู้แนวทางปฏิบัติ การปฐมพยาบาลช่วยฟื้นคืนชีพ ซึ่งประกอบไปด้วย 3 ขั้นตอนที่สำคัญ คือกดหน้าอกนะครับ เปิดทางเดินหายใจ ผายปอด ความรู้ในการประเมินสถานการณ์ผู้ป่วย วิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้น การช่วยฟื้นฟูคืนชีพขั้นพื้นฐาน และการใช้เครื่องมือฟื้นคืนคลื่นหัวใจด้วยการใช้ไฟฟ้าแบบอัตโนมัติหรือ AED นั่นเองครับ